นี่ก็จะเป็นผักที่เราเล็มๆตัดๆเหลือๆนะคะ จาก แปลงผักข้างบ้านเรานะ อันนี้ก็จะเป็น ใบถั่วพู เนี่ยนะคะ เรามันเป็นโรคเราก็ตัดออก นี่นะคะ แล้วก็ไดโนแคลเห็นไหมเต็มเลย เนี่ยเอามาทำปุ๋ยให้หมดเลยมาหมักให้หมดเลย อันนี้ก็เป็นปูเล่นะคะ เนี่ย มันก็มีโรคมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ นี่จะเป็นพวก องุ่นแล้วก็อะไรเนี่ยปูเล่จะเยอะหน่อย เดี๋ยวก็มาตัดนะ เรามี ที่หมักเล็กๆเราก็ตัดอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นที่หมักใหญ่ๆ มีบ้านมีพื้นที่มากแล้วก็ ไม่ต้องตัดก็ได้ใส่ทิ้งไปเลย แต่เรานี่ตัดหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนึง มันจะได้ย่อยง่าย เนี่ยค่ะ เอาเป็นผักผลไม้นะ ส่วนมาก ไม่ใช่แบบอาหารคาวเหลือๆ ไม่ใช่นะ ก็ต้องเป็นอีกถังหนึ่งอย่างนั้น เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดที่ซื้อมานะ แล้วทานไม่ทัน แล้ว ตู้เย็นมันเย็นมาก มันก็เลยเป็นน้ำแข็ง ก็มาทำปุ๋ยให้หมดเลยค่ะ ถั่วฝักยงฝักยาวเอาให้หมดเลย นี่ แล้วก็ กระเจี๊ยบ เนี่ยค่ะ เต็มเลย เราก็ตัดให้เขา อันนี้ก็จะเป็นฟักแมวนะคะ ฟักแมวหั่น แล้วก็ตัด ฟักแมวก็เหลือ ถังก็เป็นแบบนี้เลยนะ ถังแบบนี้ มีฝาปิดเปิดนะ อย่างนี้ อันนี้ก็คือผัก ที่เราหมักไว้ นี่ ก็จะเป็นเศษผักเศษอะไรนะคะ นี่ แล้วก็เทไปเลย ฝาปิดด้วยนะ อย่าให้น้ำฝนลง ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากดินแห้ง ถ้าใส่คือใส่ดินแห้งนะ จุลินทรีย์ก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวมันเหม็นเน่ามาก แล้วปิดฝา แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ประมาณเนี้ย นี่แหละ ผักต่างๆนะเนี่ยเต็มแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว นี่แค่เดือนเดียวนะ สำหรับปุ๋ยหมักเนี่ยครึ่งปีถึงใช้ได้นะถึง1ปีก่อนใช้เนี่ยถ้าเป็นไม่ใส่กระถางนะ ตามพื้นดินธรรมดาก็โรยได้เลยผสมกับดินธรรมดาเลยแต่ถ้าใช้ในกระถางให้มาตากแดดก่อนนะคะเพราะข้างในก็อาจจะมีเชื้อโรคก็ได้ไม่ใช่มีปุ๋ยอย่างเดียวนะคะแล้วก็มีตัวแมลงมีทั้งหมดเลยค่ะ ยังไงเราก็ต้องมาตากแดดก่อนนะคะก่อนใช้ดิน ถ้าเป็นในกระถางนะอย่างที่บอกถ้าเกิดในพื้นที่ดินถ้าเรามีพื้นที่ใหญ่กว้างก็ โรยได้เลยก็ได้ผสมดินโรยเลยก็ได้ปลูกเลยก็ได้แต่ถ้ามีถังใหญ่กว่านี้บ้านใหญ่กว่านี้พื้นที่ใหญ่กว่านี้ให้ใช้ถังใหญ่กว่านี้ค่ะให้มีฝาปิด ฝาอะไรก็ได้ค่ะไม่ต้องของเขาก็ได้กันกลิ่นกันสุนัขกันแมลงกันแมงวันมาวางไข่นะคะแล้วก็ทำให้ย่อยสลายได้ดีที่สำคัญอย่าโดนฝนโดนน้ำเท่านั้นพอค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วก็เป็นการลด ขยะเปียกด้วยค่ะ